ความเดือดร้อนกันหน่อยค่ะอันนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน ชาวบ้านเขาบอกว่าน้ำในสระมีเต็มเลยนะแต่ว่าตอนนี้เดือดร้อนเรื่องของการใช้น้ำหลายคนสงสัยใช่ไหมน้ำในสระก็มีเต็มเดือดร้อนได้ยังไงให้ดูจากภาพนี้กันก่อนค่ะว่าทำไมชาวบ้านจึงไม่กล้าใช้น้ำค่ะ นี่ไม่ใช่ปฏิบัติการลับนะคะแต่ว่าเป็นปฏิบัติการที่ทำอย่างเปิดเผยเลยค่ะในภารกิจที่ชื่อว่าทำดีให้ผีเห็นแล้วก็มีการระบุข้อความด้วยนะคะว่ากู้ภัยทำได้ทุกอย่างเก็บศพหมาถูกนำมาโยนทิ้งในสระน้ำประปาค่ะนี่เป็นคลิปภาพที่ผู้ใช้แอปพลิเคชัน TikTok คนหนึ่งก็เผยแพร่ค่ะเป็นภาพที่อาสากู้ภัยกำลังช่วยกันนำซากสุนัขตายตัวหนึ่งขึ้นจากสระน้ำค่ะสระน้ำนี้มีความสำคัญนะคะเพราะว่ามันเป็นสระน้ำดิบผลิตประปาของหมู่บ้านในตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาโดยมีเด็กๆหลายคนช่วยกันดึงซากสุนัขที่ตายขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ช่วยกันขุดหลุมฝังซากสุนัขค่ะเพื่อไม่ให้นั้นส่งกลิ่นเหม็น นายสนานลิ้มกลางค่ะเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพอบต.มะค่าอำเภอโนนสูงเขาเป็นเจ้าของคลิป TikTok ด้วย เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าซากสุนัขตายในสระน้ำประปาแบบนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วด้วยเพราะว่ามักจะมีคนเนี่ยเอาซากสุนัขซากแมวก็มีซากไก่ก็มีทั้งหมดที่ดิฉันว่าเนี่ยคือตายหมดแล้วนำมาโยนลงในสระน้ำประปาของหมู่บ้านสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่ใช้น้ำเป็นอย่างมากเลยค่ะจึงอยากจะขอความร่วมมือผู้ที่ก่อเหตุให้เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ซะเถอะเพราะว่าแหล่งน้ำถือว่าเป็นชีวิตของคนในหมู่บ้านเลยหากนำเอาซากสุนัขที่ตายมาโยนลงในสระน้ำเช่นนี้ก็จะก่อให้เกิดโรคด้วยและก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนทั้งหมู่บ้านค่ะ